สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ฝ้ายนะคะจากช่องต้นฝ้ายสายสมรนะคะ วันนี้นะคะฝ้ายจะพามาชมเกรดรุ่นรถนะคะ วันนี้ไม่เป็นรถกระบะนะคะ จะเป็นเกรดรุ่นรถแบบ กึ่งครอบครัวนะคะ กึ่งเลือกเป็นรถคันแรกก็ได้ แล้วมาพร้อมกับรูปทรงที่ทันสมัยนะคะ แล้วก็มาพร้อมกับความประหยัดของแบตเตอรี่ระบบไฮบริดด้วยนะคะ รุ่นนี้ก็คือ Toyota CHR นะคะ เป็นลักษณะรถเหมือน crossover นะคะ จะ ดูล้ำสมัยนะคะ แล้วก็สามารถที่จะ บรรจุสัมภาระด้านหลังนะคะ คนที่นั่งภายในตัวรถก็บรรจุได้เหมือนรถเก๋งปกติเลยนะคะ แล้วก็ได้มาซึ่งความประหยัดด้วย แล้วช่วงล่างนี่ขอบอกว่าดีมากๆเลยนะคะ ที่เป็นช่วงล่างการปรับใหม่ของ ที เอ็น จี เอ นะคะ ก็จะมีการที่จะควบคุมช่วงล่างไม่ว่าจะทุกสภาวะถนนแบบไหนนะคะ จุดศูนย์ถ่วงต่ำ พวงมาลัยทำงานร่วมกันนะคะทำให้ตัวรถเนี่ยมีความมั่นคงและปลอดภัยมากขึ้นสำหรับวันนี้เนี่ยจะพามาดูตัวที่เพิ่งจะ minor change ปรับเปลี่ยนปรับปรุงรุ่นมาใหม่นะคะ มีการปรับปรุงรุ่นมา รูปทรงยังคงเหมือนเดิม แต่เดี๋ยวไปดูว่ามีออปชันอะไรเพิ่มเติมขึ้นมาบ้างนะคะ แล้วก็สีเนี่ย เห็นเขาบอกว่าหลังคาเป็นสีออกเงินเงินเทาๆ ไปดูกันว่าของจริงในคลิปเนี่ยเป็นยังไงนะคะ ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะคะสำหรับรุ่นนี้เป็นรุ่นท็อป Premium Safety นะคะ แล้วก็เป็นไฮบริดด้วยนะคะ ฝากกดไลค์กดติดตามกดเป็นกำลังใจให้ฝ้ายด้วยนะคะ พาชมในแบบต้นฝ้ายสายสมรนะคะ ไปชมกันค่ะ
ค่ะ เรามาเริ่มชมกันนะคะสำหรับ CHR Toyota CHR ตัว Minor Change ปรับใหม่นะคะ ในคลิปนี้นะคะฝ้ายจะพาชมมาอ่าขออนุญาตค่ะ พาชมในเกรดรุ่นตัวท็อปสุดเลยนะคะ ก็คือเดิมแล้วเนี่ยตัวท็อปสุดนั่นก็คือ หนึ่งจุดแปด เอช วี High นะคะ เป็นตัวไฮบริดเกรดรุ่น High ถ้าเป็นเกรดรุ่นณปัจจุบันในคลิปนี้นะคะ เป็นตัวปรับใหม่ Minor Change นะคะ ก็จะเรียกว่าตัว Premium Safety นะคะ ถ้าเปรียบเทียบตัวท็อปกับตัวท็อปที่ก่อน Minor Change แล้วก็หลังปรับรุ่นหรือ Minor Change นะคะ ราคาถูกลงด้วยนะคะ ก็คือราคาเนี่ยจะอยู่ที่ หนึ่งล้านหนึ่งแสนสามหมื่นเก้าพัน สำหรับตัวปัจจุบันนะคะ เป็นราคาแนะนำสำหรับลูกค้า ส่วนตัวเดิมที่เป็นไฮบริดตัว High ตัวท็อปราคาอยู่ที่ หนึ่งล้านหนึ่งแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ คือราคาก็ลดลงนะคะ สองหมื่น แต่รูปลักษณ์คล้ายๆเดิมแต่มีออปชันบางอย่างเพิ่มเติมมากขึ้นนะคะ แล้วก็หลังคาเนี่ย Silver Roof เนี่ยอย่างที่เห็นนะคะ ก็สวยงามพอมาตัดกับตัวรถที่เป็นสีดำนะคะ หรือสามารถเลือกสีน้ำเงินก็ได้นะคะ ลูกค้าสามารถเลือกได้สองสีนะคะ ถ้าเกิดว่าจะเอาเป็นหลังคา Silver Roof หรือว่าเป็นสี เงินนะคะ หลังคาสีเงินรวมถึงกระจกหูช้างที่เป็นสีเงินด้วยด้านหน้าก็สวยงามเห็นไหมคะ มีเรดาร์ด้านหน้า ยังคงเน้นในเรื่องของการจัดวางไฟตัดหมอกด้านหน้า กระจังส่วนล่างจะเป็นเหมือนกับว่ากระจังเป็น เหมือนรังผึ้งนะคะทำให้มีการดูดซับอากาศถ่ายเทให้ดีมากขึ้น แล้วก็เน้นเป็นเรื่องของโลโก้ Toyota สีน้ำเงินที่บ่งบอกถึงแบตเตอรี่นะคะ รุ่นนี้เป็นแบตเตอรี่ไฮบริดนะคะ ตัวรถสำหรับ CHR มีกลุ่มลูกค้าที่สนใจนะคะ แล้วก็ชอบอยู่แล้วนะคะ ไม่ว่าจะเป็นกลุ่มลูกค้าซื้อรถคันแรกอย่างที่ฝ้ายบอกไปตอนเปิดคลิปนะคะ หรือว่าจะเป็นกลุ่มครอบครัวนะคะ รถใช้ในเมืองก็ได้ใช้ต่างจังหวัดก็ดีมากๆเช่นเดียวกัน ประหยัดด้วย และช่วงล่างนี่ขอบอกเลยว่าดีนะคะ ดีมากๆเลยนะคะสำหรับ Corolla นะคะอ่ะขออภัยค่ะสำหรับ CHR นะคะ มีโปรโมชั่นมี อ่าหลายๆอย่างที่ลูกค้าสามารถ แจ้งฝ้ายมาได้นะคะ ที่ต้องการโปรโมชั่นแบบดาวศูนย์หรือว่าใช้เงินดาวต่ำอยากผ่อนเท่าไหร่ดอกเบี้ยเท่าไหร่แจ้งได้เลย เพราะว่าออกมาพร้อมกับโปรโมชั่นที่น่าดึงดูดสำหรับสภาวะแบบนี้นะคะ สามารถสอบถามทางไลน์ด้านล่างที่ฝ้ายจะปักลิงก์ไว้ให้เลยนะคะ รุ่นใหม่นี้นะคะก็คือมีการออกแบบอย่างเบื้องต้นที่บอกไปชัดๆ คือการวางสีที่หลังคานะคะ หลังคาสีเงินเงินหรือว่า Silver Roof เนี่ยจะเลือกได้สีภายนอกที่เป็นสีน้ำเงินหรือว่าสีดำแต่ลูกค้าสามารถเลือกเป็นสีขาวมุกได้นะคะ เพิ่ม เจ็ดพัน บาท แต่ขาวมุกก็จะมาพร้อมกับหลังคา สีดำนะคะ ก็คือถ้าเป็นสีขาวมุกหลังคาดำ ถ้าเป็นสีน้ำเงินหรือเป็นสีดำหลังคาจะเป็นสีเงินนะคะ หรือว่า Silver Roof นะคะ ก็ทำให้ดูสวยงามมากขึ้นนะคะ แล้วก็มาพร้อมแบตเตอรี่ไฮบริดเหมือนเดิมนะคะสำหรับเกรดรุ่นนี้นะคะ และยังมาทำงานร่วมกับในเรื่องของแอปพลิเคชัน T-Connect นะคะ ที่ลงตัวมากในการดูแลตัวรถได้อย่างทุกเวลานะคะ เรื่องความปลอดภัยนะคะ การขับเคลื่อนไปข้างหน้า แบบมีระบบนำทาง เช็คตัวรถ ขอความช่วยเหลือนะคะ นัดเข้าบริการศูนย์ Toyota นะคะ T-Connect นี่ดีมากๆเลยนะคะ แล้วก็ตัวรถเนี่ยสามารถที่จะ เข้าไปทุกสภาวะถนนได้อย่างง่ายดาย เพราะมีความคล่องตัวมากๆนะคะ คล่องตัวมากๆจริงๆ และในส่วนของอ่า Eco Sticker นี้นะคะ อย่างเห็นราคาไหมคะ หนึ่งล้านหนึ่งแสนสามหมื่นเก้าพัน ก็ถูกลงนะคะ ถูกลงณปัจจุบันนี้ยังถูกลงกว่าเดิม เป็นราคาแนะนำลูกค้านะคะ ก็สามารถเข้ามาสอบถามกันได้นะคะ ล้อแม็กก็ยังคงมีความสวยงามแล้วก็สปอร์ตมากๆเหมือนเดิมนะคะ ก็คือเน้นที่ รูปลักษณ์ การออกแบบตัดโครเมียมแล้วก็สีดำนะคะ รถรุ่นนี้เนี่ยก็คืออรรถประโยชน์อย่างที่บอกไปเบื้องต้นนะคะ ขออนุญาตพูดในเรื่องของภายด้านหลังในคลิปตอนนี้นะคะ ก็จะมีตัวด้านบนที่สามารถแบ่งการเก็บในเรื่องของสัมภาระหรือการปิดนะคะ เพื่อไม่ให้สัมภาระนะคะ ก็คือเหมือนกับว่าเข้าไปรบกวนผู้โดยสารได้ก็คือแยกส่วนออกไปนะคะ ด้านท้ายก็จะมีที่ปัดน้ำฝนให้เรียบร้อยนะคะ ขออนุญาตพูดถึงในเรื่องของตัวรุ่นเครื่องยนต์รุ่นนี้หน่อยนะคะ รุ่นเครื่องยนต์ของ Toyota CHR Premium Safety นะคะ รหัสตัวเครื่องยนต์เนี่ย สอง แซด อาร์ เอฟ เอ็กซ์ เอ็กซ์ นะคะ อ่า เอ็กซ์ อี ขออภัยค่ะ แล้วก็เป็นแบบ สี่ สูบแถวเรียง ดี โอ ซี ดี โอ เอช ซี สิบหก วาล์วนะคะ แล้วก็ก็ยังเป็นลักษณะเดิมนะคะ แรงม้าเนี่ยจะได้สูงสุด เจ็ดสิบสอง แรงม้าที่ ห้าพันสองร้อย รอบนะคะ แล้วก็แรงบิดเนี่ยสูงสุดที่ หนึ่งร้อยสี่สิบสอง นะคะ แล้วก็อยู่ที่ สามพันหกร้อย รอบนะคะ ตัวรถเนี่ยอรรถประโยชน์อย่างที่บอกไปเห็นไหมคะ พอมองเข้ามาด้านในแล้วเนี่ยการจัดวางก็ยังคงสวยงามเหมือนเดิมนะคะ มีระบบมากมายเป็นแบบกดสตาร์ทด้วยนะคะ การปรับช่องแอร์ก็ดูล้ำสมัยสามารถปรับที่ตัวช่องแอร์ในการปรับหงายขึ้นให้ตัวแอร์ออกด้านบนหรือลงด้านล่างได้เลยนะคะ ค่ะ เมื่อกี้ลืมบอกในเรื่องของตัวแม็กขอบ สิบเจ็ด นะคะ แล้วก็เป็นแม็กแบบสปอร์ตนะคะ สเปคตัวยางก็คือ สองหนึ่งห้าทับหกศูนย์ อาร์ สิบเจ็ด ก็คือขอบ สิบเจ็ด นะคะ มาดูในเรื่องของตัวภายในนะคะ ภายในเนี่ยออกแบบเป็นสี two-tone นะคะ เป็นแบบสีดำและน้ำตาลนะคะ มีการตกแต่งแบ่งกันไป บางจุดเป็นสีน้ำตาล บางจุดเป็นสีดำนะคะ คอนโซลหน้าตรงหน้ากระจกนะคะ ตรงคอนโซลด้านบนก็จะเป็นสีน้ำตาลนะคะ วัสดุการหุ้มเบาะเนี่ยเป็นเบาะหนังนะคะ แล้วก็เป็นลักษณะแบบสังเคราะห์ด้วยนะคะ ก็คือผสมผสานกันไปนะคะ แต่วัสดุหนังดีมากๆนะคะ เบาะการออกแบบเป็นทรงสปอร์ตนะคะ แล้วก็แผงกั้นสัมภาระด้านฝาท้ายที่ฝ้ายพูดไปเมื่อกี้เนี่ย ก็จะมีให้กั้นเพื่อไม่ให้สัมภาระเข้าไปเพื่อเกะกะหรือดูไม่สวยงามนะคะ พวงมาลัยเมื่อกี้เห็นคร่าวๆแล้วใช่ไหมคะ ก็คือเป็นพวงมาลัยหุ้มหนังจับกระชับมือนะคะ แล้วก็ทำให้ลูกค้าดูไม่เมื่อยล้าเวลาขับทางไกลนะคะ กระจกนะคะ เป็นกระจกตัดแสงนะคะ กระจกมองหลังแบบตัดแสงนะคะ แล้วก็ ลูกค้าเนี่ยจะได้นั่งกับตัวเบาะที่มีการออกแบบโอบด้านข้างนะคะ ทำให้รู้สึกถึงความสบายนะคะ เวลาวิ่งระยะทางไกลนะคะ แล้วก็ยังมาพร้อมในเรื่องของอ่าการออกแบบที่ใส่เพิ่มไป เพื่ออำนวยความสะดวกนะคะ ไม่ว่าจะเป็นไฟส่องสว่างบริเวณประตูหน้าแล้วก็ที่วางแก้วด้วย แล้วก็ไฟอ่านแผนที่ด้านหน้าอย่างที่ฝ้ายเปิดให้เห็นเมื่อกี้นะคะ แล้วก็กระเป๋าหลังเบาะนะคะ กระเป๋าหลังเบาะ ด้านหลังหน้านะคะ ทั้งคนขับและผู้โดยสารก็คือสามารถที่จะวางเอกสารเหมือนกระสอบเอกสารเก็บเข้าไปได้นะคะ หลังเบาะทั้งสองฝั่งนะคะ มาดูในเรื่องของมาตรฐานการ ให้ในเรื่องของความอำนวยความสะดวกต่างๆนะคะ ก็จะเป็นระบบควบคุมการเปิดปิดไฟหน้าอัตโนมัตินะคะ หรือ Follow Me Home นะคะ ระบบ สตาร์ท อัจฉริยะก็คือการกดสตาร์ทนั่นเองนะคะ ไม่ว่าจะเป็น Central Lock นะคะ ระบบ เปิดประตูอัจฉริยะก็คือกุญแจรีโมทนะคะ มีระบบ Sport Eco Mode นะคะ เพื่อให้ลูกค้าได้เลือกใช้งานอย่างอย่างต้องการด้วยนะคะ แล้วก็ความปลอดภัยเนี่ยมาเยอะมากๆ ไม่ว่าจะเป็นระบบป้องกันการล็อกล้อแบบ เอ บี เอส ก็คือ เอ บี เอส อี บี ดี นะคะ บี เอ วี เอส ซี ที อาร์ ซี นี่มาหมดเลยนะคะ แล้วก็เพิ่มเติมเหมือนเดิมก็คือระบบช่วยการออกตัวบนทางลาดชันนะคะ รุ่นนี้เนี่ยมาพร้อมไฟตัดหมอกอย่างที่เห็นไปเบื้องต้น แล้วก็ไฟตัดหมอกหลังด้วยเช่นเดียวกัน ระบบของการทำงานเข็มขัดนิรภัยเนี่ยจะเป็นแบบดึงรั้งกลับนะคะ ทั้งด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังนะคะ ถุงลมนิรภัยนี่จัดเต็มมาเลยนะคะ เจ็ดใบ ทำให้มีความปลอดภัยนะคะมากขึ้น ระบบในเรื่องของการเตือนการโจรกรรมก็มีนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสัญญาณเตือนการโจรกรรม ที ดี เอส นะคะ แล้วก็ระบบกุญแจแบบ Immobilizer นะคะ หน้าจอเมื่อกี้ที่เห็นแวบๆนะคะ เป็นหน้าจอ เจ็ด นิ้วรองรับ Apple CarPlay นะคะ พร้อมช่องเสียบ ยู เอส บี นะคะ ทำงานร่วมกับ T-Connect ที่บอกไปเบื้องต้นนะคะ ผ่านแอปมือถือด้วย ระบบบลูทูธก็มีให้ แล้วก็จำนวนลำโพงรุ่นนี้นะคะ มีให้ถึง หก จุดนะคะ หก จุดเลยนะคะ มาดูในเรื่องของระบบต่างๆที่ให้เพิ่มเติมที่เรียกว่า Toyota Safety Sense นะคะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของค่ะในเรื่องของความปลอดภัยก่อนการชนนะคะ แล้วก็ สามารถที่จะควบคุมตัวรถให้เกิดความปลอดภัยก่อนการชนผ่านระบบนี้ได้นะคะ แล้วก็ระบบเตือนขณะออกนอกเลน อาร์ ซี ที เอ นะคะ ระบบควบคุมแบบ Cruise Control ควบคุมความเร็วนะคะ แบบ Dynamic ด้วยนะคะ Radar Cruise ควบคุมความเร็วเพิ่มลดอัตโนมัตินะคะ แล้วก็ช่วยเพิ่มในเรื่องของการควบคุมรถให้อยู่ภายในเลนนะคะ ช่วยควบคุมรถให้อยู่ภายในเลน ป้องกันเราหลับในนะคะ เวลาขับรถระยะทางไกล ช่วยเตือนเมื่อมีการเหนื่อยล้า และเวลารู้สึกขับแล้วรถอยู่ในสภาวะที่ทางตัว อ่า ตัวรถจับได้ว่าเราอยู่ในสภาวะที่เหนื่อยล้าแล้วรถรู้สึกว่าไม่คงที่นะคะ ทางตัวรถก็จะมีแจ้งเพิ่มขึ้นมา แล้วก็ยังมีในเรื่องอย่างอื่นอีกนะคะ ไม่ว่าจะเป็นกล้องมองภาพขณะถอยหลังก็คือกล้องมองหลังนะคะสำหรับรุ่นนี้ไม่มียางอะไหล่นะคะ จะมีเป็นในเรื่องของชุดซ่อมยางฉุกเฉินพร้อมปะยางไปให้ด้วยนะคะ มีการแจ้งด้วยนะคะ ในระบบของลมยางต่างๆ ผ่านหน้าจอนะคะ หน้าจอเรือนไมล์นะคะ สัญญาณเตือนต่างๆที่บอกไปเบื้องต้นนะคะ ครบมากนะคะ ในเรื่องของการใช้รุ่นนี้เนี่ยมาพร้อมกับความปลอดภัยนะคะ ลูกค้าได้อะไรหลายๆอย่างนะคะสำหรับรุ่นนี้แล้วราคาตอนนี้น่าสนใจมากๆนะคะ ฝากกดไลค์กดติดตามให้ฝ้ายด้วยนะคะ สนใจสอบถามเพิ่มเติมทักไลน์มาได้เลยนะคะ ผิดพลาดประการใดกราบประทานอภัยมาณที่นี้ด้วยนะคะ ถามเพิ่มเติมมาได้เลยนะคะ ขอบคุณค่ะ